But you say you're just a friend. Yeah, you say you're just a friend.
Hey, hey, baby, you've been on my mind. I knew you for a long time, but I've been thinking.
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวatiya panbangrad นะคะ รหัสประจำตัวนักศึกษา หนึ่ง สอง ห้า สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการการท่องเที่ยว มหาวิทยาลัยศิลปากร เพชรบุรีนะคะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอแฟ้มสะสมงานค่ะ หรือเรียกสั้นๆว่า Portfolio นะคะ นี่ค่ะ ไปเรามาดูแฟ้มสะสมผลงานกันเลยค่ะ ว่าในนี้มันมีอะไรบ้างค่ะนี่ค่ะ
Came to me like a song I wrote. Cutting class, chasing you, cause you all I want. Like you, you got what I need. And if not, I'll just pretend until I can get your friend. I'm playing though. But maybe there's a little truth sprinkling them. We be catching eyes and I can see the twinkle in them. Thought we'd be together till I seen the wrinkle in them. But I guess not.
Hey baby, you, you got what I need. But you say you're just a friend. Yeah, you say you're just a friend. Hey baby, you, you got what I need. But you say you're just a friend. Yeah, you say you're just a friend. Hey baby, you, you got what I
ค่ะ จากแฟ้มสะสมผลงานเมื่อกี้นะคะที่ได้ดูไปนะคะ จะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีนะคะ MIS เนี่ยมีการพัฒนามากขึ้น มีความสำคัญต่อเราในระดับที่แตกต่างจากอดีตมากขึ้นนะคะ เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมีส่วนช่วยให้ระดับองค์กรเนี่ยสามารถปฏิบัติงานต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นสาขาบัญชี การเงิน การตลาดนะคะ แม้กระทั่งวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ศิลปศาสตร์ ดังนั้นบุคลากรที่จะมาปฏิบัติงานในทุกสาขาจึงสมควรที่จะมีความรู้และความเข้าใจหลักของการจัดการสารสนเทศนะคะ หรือ MIS เพื่อให้การทำงานมีประสิทธิภาพและประสบผลสำเร็จในอาชีพได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
But you say you're just a friend. Yeah, you say you're just a friend.